พาลูกเขยกับลูกสาวก็ในทำนองเหมือนจะบอกให้ FC รู้มั้งว่าวันเกิดของตัวเองนะ เพื่อให้ FC อะไรอะของขวัญอะไรทำนองเนี้ยนะ ก็ดูแล้วหวายก็ชิวๆนะชิวๆไม่สะทกสะท้าน ไป กินข้าวกับลูกสาวกับลูกเขยนะ ก็อย่างที่แซนพูดน่ะนะก็คงไม่สะทกสะท้านแล้วล่ะ ชินแล้วล่ะ แล้วก็ทำใจได้แล้วล่ะ แต่กลับเป็นคนที่เป็นทนายเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นแทนน่ะ ในฐานะอะไรที่ออกมารับหน้าแทนนางหวาย บอกว่าไอ้ขาหมูไอ้ขาเบียด มึงไปถามหานางหวายอะไรมากมายฮะนางหวายไปทำอะไรให้โหแบบเดือดดาลทุกคนเหมือนอย่างกับ ขาเบียดหรือขาหมูหรือไอ้อ้วนเนี่ยไปทำอะไรให้กับภรรยามันน่ะนะเพราะว่า มันจะเป็นคนที่ว่าถ้าใครไปแตะภรรยามันจะของขึ้น แต่วันนี้นะ อ้วนหรือ สายน้ำเนี่ยนะที่พวกมันเรียกเนี่ย ไม่ได้ไปทำอะไรให้ภรรยานายล้นคนนี้เลยนะคือไปพูดถึงนางหวายจะจริงไม่จริงเราไม่รู้หรอกนะว่าเอ้ยเห็นไหมเห็นไหมรถนางหวายรถนางหวายขับผ่านไป เอ๊ะหนีทำไมอ่ะหนีทำไม หรือว่าเห็นขาหมูมาหนีเลยเหรอ แล้วก็เดี๋ยวสักพักเห็นรถช่างวอก็ออกไปนะตอนนั้นที่แซนได้ยินแซนก็คิดว่าพวกเขาอาจจะนัดกันไป บ้านที่สร้างอยู่อะนะว่าอาจจะมีเงินซื้อประตูบานใหญ่มาแล้วหรือเปล่า มี FC หลังบ้านสนับสนุนประตูหน้าบ้านบานใหญ่หรือเปล่าไปตั้งหรือเปล่าไปเลือกหรือเปล่าอะไรก็ว่าไปนะแซนไม่ได้คิดอ่ะนะว่าเขาจะหนีอ่ะนะอันนี้ก็แซนก็ฟังไปก็ พิจารณาไปอ่ะนะแต่ที่แน่ๆนางหวายก่อนที่จะไปรับลูกสาวที่บ้านลูกเขยนั่นหมายถึงว่าลูกสาวออกจากบ้านตัวเอง ออกจาก คือนางจะพูดว่าเวลาลูกสาวกับลูกเขย พ้นสายตาของนางอ่ะนางจะใช้สายตา มองอยู่ตลอดก็คือไม่ให้ห่างอ่ะกลัวจะผิดพลาดอ่ะนะ นางก็บอกว่าถ้านางไม่ว่างก็ต้องให้แม่ของลูกเขยดูก็วันนี้นางตอนเช้านางบอกว่านางไปทำฟันมาแล้วนางก็พอทำฟันเสร็จนางก็ไปรับลูกสาวที่บ้านของลูกเขยนะแล้วก็ไปกินข้าวกันก็ชิวๆอย่างที่แซนพูดนั่นแหละแต่คนที่ไม่ชิวก็คือทนายคนหนึ่งอะนะเหมือน คือเป็น FC มั้งนะแซนเคยนะโดน ทนายคนนี้กับตัวลายๆถามว่า ลุงช่างเนี่ยเป็นพ่อมึงเหรอ เป็นพ่อมึงเหรอที่ไปเดือดไปดานแทนอ่ะตอนนี้แซนก็อยากถามทนายคนนี้เหมือนกันว่านางหวายเป็นแม่คุณเหรอหรือว่านางหวายเป็นเมียคุณเหรอเพราะเมียก็สำคัญนะใครแตะเมียมันฟ้องเลยนะ ที่แซนพูดถึงคุณมีสิทธิ์ได้นะคุณก็มีสิทธิ์ปกป้องนางหวายเป็นเดือดเป็นร้อนแทนแต่มันจะโอเวอร์เกินไปไหมอย่างที่คุณมาพูดใส่แซนดี้อ่ะนะว่า เคยจำเม้นของไอ้ล้นได้ไหมที่มันเคยโพสต์ในชุมชนน่ะว่าอีแซนด์วิชน่ะนะมึงตายแทนได้ไหมหรือมึงไปติดคุกแทนได้ไหมจำได้ไหม นะอันความรู้สึกก็เหมือนกันตอนนี้นะแซนไม่รู้ว่าความรู้สึกจริงๆของคุณจะเหมือนแซนดี้ตอนนั้นไหมนะก็คือมีความจริงใจกับลุงช่างนะแต่ตายแทนไม่ได้เพราะอะไรเพราะกฎแห่งกรรมมันตายแทนกันไม่ได้ติดคุกแทนได้ไหมติดคุกก็ติดคุกแทนไม่ได้เพราะกฎหมายใครทำผิดก็คนนั้นรับโทษไปสิใช่ไหมเหมือนกันนะคนตอนนี้ก็เหมือนกันถ้าคุณมีความรู้สึกเหมือนกับแซนด้วยความจริงใจนั่นแหละความรู้สึกนั้นแหละถูกต้องแซนตอนนั้นมีความรู้สึกแบบนั้นแต่ตอนนี้แซนไม่แน่ใจว่าความรู้สึกของคุณจะมาจากความจริงใจไหมหรือเพื่อคอนเทนต์หรือเปล่าหรือเพื่อแย่ง ตำแหน่งเพราะว่าตอนนี้ที่แซนเห็นตำแหน่งที่มันอยู่ เหนือกว่าคุณก็คือไอ้ปาลิวกิวนะ
ยูทูบบางช่องเนี่ยกูมีความสงสัยนะคือกรรมเนี่ยเวลาเขาจะเล่นงานมึงเนี่ยกูว่าเอาถึงตายว่ะ คือเขาจะไม่ให้มึงบาดเจ็บคือเขาจะสะสมแต้มให้มึงทีเดียวแล้วตุ้มรถพลิกคว่ำตกเขาตายคาที่อะไรอย่างเงี้ย กูคิดอย่างนี้นะกูมีลางสังหรณ์แบบนี้นะจริงๆกูมีลางสังหรณ์คือเขาจะไม่เล่นงานมึงแบบเล็กๆน้อยๆเขาจะเอามึงทีเดียวตูมแบบเป็นยางระเบิดเบรกแตกแล้วรถพลิกคว่ำแล้วก็คาที่ตรงนั้นเลยคือเหมือนกับกรรมยังไม่ยอมทำลายมึงทีเดียวอ่ะคือเขาสะสมมาทีเดียวเลย แล้วถ้าเกิดกรรมมันตกไปที่ทายาทลูกหลานเหลนโหลนมึงเนี่ย มึงจะเจ็บปวดยิ่งกว่าตายทั้งเป็นอีกนะเฮ้ยมึงฟังกูดีๆนะไอ้บักฮา เมื่อไหร่มันจะเลิกผมสงสารพัชรมนมาก ขายของอยู่ดีๆ ถูกด่าถูกหาเรื่องถูกร้องเรียนถูกดำเนินคดี
คือถ้าเป็นแซนนะ แซนอายนะที่พูดแบบเนี้ยอายคือหรือว่า ทนายคนนี้เป็นความจำเสื่อมหรือว่าความจำสั้นนะ ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณพูดอะตัวคุณก็ทำกับคนอื่นนะแต่ตอนนี้คุณด่าสายน้ำหรือด่าไอ้ขาเบียดเหล่าเนี้ยด่าเห็นไหมด่าแม้กระทั่งว่าบาปบุญคุณโทษขอให้ลดโอ้โหสงสารพัชระหวายนะก็คือนางหวายแหละนะก็คือนางสวตนี่แหละนะจากคำพูดที่บอกผมสงสารพัชระหวายมากๆเลยครับ อยู่ดีๆอยู่เงียบๆขายของมีแต่คนทำนั่นแจ้งความนี่ร้องเรียนนั่น แล้วคุณคำพูดเนี่ย คุณพูดแทนใจแซนดี้มากๆเลย แซนดี้เคยใช้คำพูดเหล่านี้ กับคุณนะ คุณทนาย ลุงช่างเขาอยู่เมาะเมาะแม่แม่ นะเดี๋ยวร้องเรียนนั่นร้องเรียนนี่อันร้องเรียนล่าสุดก็คือ ตักไข่เราไม่ว่านะ เราไม่ว่าเพราะว่า มันได้โอกาสนะเพราะเขาผิดเขาพลาดคุณได้โอกาสแต่ไอ้ที่น่าเกลียดมากๆก็คือตอนที่เขาไปเดินแสวงบุญนะ คือพยายามจะหาข้อผิดพลาดให้ได้อะ จ้างไม่ใช่จ้างสิแซมไม่รู้จ้างไม่จ้างนะแต่เรา แซมมีคลิปนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนละ น่าจะเป็นช่องของสาวแอนตอนนั้นน่ะนะ ถ่าย ไปถ่ายมุมกล้องมีรถตำรวจแอบอยู่ การที่ลุงเดินแสวงบุญน่ะ น่าจะเป็นตัวทนายคนนี้แหละ ให้เจ้าหน้าที่ ตามดูพฤติกรรมของทีมลุงช่างที่เดินแสวงบุญ เพราะมันใช้เวลาตั้ง4 วัน แพนกล้องไปแซนเห็นถึงสาวแอนแพนกล้องไป เห็นรถตำรวจจอดพุ่มงุ่มงุ่มงุ่มอยู่ที่พุ่มไม้ทุกคน คือเนี่ยนะสิ่งเหล่านี้คือคุณทำหมดแล้ว แต่ตอนนี้ คุณไปว่าให้คนอื่นทำกับนางหวาย แต่คุณก็ทำกับคนอื่นเหมือนกันยิ่งมากยิ่งเยอะ เยอะกว่าที่สายน้ำทำกับนางหวายอีก เยอะมาก เพราะว่าสายน้ำทำก็คือนางหวายมีความผิดจริง ๆ ที่เขาไปร้องเรียน เขามีหลักฐาน ชัดเจน เขาร้องเรียนได้ไม่ใช่ร้องตรวจสอบ ถ้าร้องตรวจสอบนั่นหมายถึงยังไม่มีหลักฐานแต่แค่สงสัย แต่สายน้ำร้องเรียนคือมีหลักฐาน ไม่ต้องร้องตรวจสอบเลยมีหลักฐานชัดเจนว่าทำผิด แต่คุณน่ะ ไปร้องลุงช่าง คุณทำซองจดหมาย ซองสีน้ำตาล เหมือนตอนนั้นที่คุณทำซองสีน้ำตาลร้องเรียนละเมิดลิขสิทธิ์ของก๊อปแบรนด์เนมของหนุ่มน้อย หมายเลขนะ คุณก็ทำแบบเดียวกัน เขียน5-6ซองนะเหมือนกันของลุงช่างก็ซองที่7ที่แซนตาม